สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ นี่ ผมแอด JF นะครับ
ครับผมจิ๊บ JF นะครับผม
ก็วันนี้มาตอบคำถามสำหรับคอมเมนต์นะคอมเมนต์ทั้งในเพจใน
ใช่
TikTok นะครับ อาจจะเลือกคำถามตอบออกมาให้
อ่า
ฟังกันคร่าวๆก่อน สำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจในการทำสีกับเรา นะครับทำสีกับเราเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากอะไรบ้างนะครับ ตั้งแต่ ผมขอเล่าตั้งแต่ในเรื่อง สถานที่ตั้งก่อนดีกว่า
อืม
คำถามที่พี่เขาถามมาว่าร้านของเราเนี่ยอยู่แถวไหน อยู่แถวไหนครับ
ของเราเนี่ยจะอยู่นครปฐมบางเลน แต่ถ้าพูดง่ายๆคือ เลยจากศาลายามาเนี่ย17 กิโล
16
16เออนิดนึง
16 16
ยังจะเถียงอีก
16 กิโล
อ่า
ข้ามทางรถไฟมาครับตรงอย่างเดียวเลยครับตามทางผ่านไฟแดงมาน่าจะ 3-4 ไฟแดงครับ เราอยู่ติดถนนใหญ่เลย ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
แล้วไงต่อ
เราจะเลยสวนกล้วยไม้แอลกิจ มานิดเดียวมาประมาณกี่ร้อยเมตร
ถ้าแบบไม่ยากเลยครับผมแนะนำครับเปิด Google Map ครับ
ใช่
ของเราจะพิมพ์ว่าสอรุ่งเจริญ Body Shop สาขาบางเลน
ครับ
นะครับแนะนำมาตาม Google Map เลยติดถนนใหญ่ครับสถานที่ตั้งของเราก็ มีสถานที่ประมาณ3ไร่กว่านะครับมีประตูรั้วปิดกั้นทุกอย่างรถอยู่ในอู่ค่อนข้างจะปลอดภัย
ใช่ ถูกต้อง
นะครับไม่มีการจอดริมถนน
อ่าจอดในอู่หมด
จอดในอู่หมด
นะครับมีร่มจอด
นะครับ
มีโรงจอดรถนะครับในการทำงานของเรา
ครับขอตอบคอมเมนต์นี้นะครับที่ถามว่า หรือพ่นแบบ 100% แบบนี้ 80 หรือ 90 ใบเทาอยู่ไหมหรือ 100 ใบเทาอยู่ไหม
อืม
100 ใบเทาเนี่ยคืออาจจะเป็นเขาใช้คำว่าแบงค์พันเนอะ
ใช่
นะครับจริงๆการเริ่มต้นในการทำสีแบบ 100% นะครับมันจะเริ่มต้นอยู่ที่
อืม
75,000 ในสำหรับรถเกือบทุกไซส์
ใช่
ยกเว้น SUV นะ
ยกเว้น SUV ใช่ถูกต้อง
75,000 ในนาทีนี้นี่ไม่รวมอะไรนะครับไม่รวมอะไรที่ใช้จ่ายหมายเช่นอย่างเช่นสมมุติถ้าเรา <coughs> ในการทำรถ 75,000 เนี่ย อะไหล่ที่เราต้องเปลี่ยนเนี่ยต้องแนะนำครับเตรียม1อย่างเลยในเรื่องพวกขอบยางทุกอย่าง
ใช่
ขอบยางเนี่ยประกอบไปด้วย1อะไรมั่ง
พวกยางขอบประตู
ครับ
ยางขอบกระจกหน้าหลัง
แล้วก็จะมีคำถามอีกถามว่าแล้วถ้าไม่เปลี่ยนล่ะ
ไม่เปลี่ยนถ้ายางของเก่าสภาพดีอันนั้นก็คุยกันอีกอย่างหนึ่งคุยอีกเรื่องหนึ่ง แต่บางทีถ้าดูภายนอกอาจจะสภาพสวยนะแต่บางทีถ้ารื้อมาแล้วในยางค่อนข้างแข็งค่อนข้างเก่าเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ขาดได้
ครับ
อันนี้เราเลยจำเป็นที่ต้องแนะนำให้เปลี่ยนดีกว่าแต่ถ้าลูกค้าโอเคก็อันนั้นก็ว่ากันครับอันนั้นเรื่องรายละเอียดมาคุยกันได้อีกทีนึง
อ๋อ แต่ส่วนใหญ่เราแนะนำว่าถ้าเราทำขนาดแบบนั้นแล้วแนะนำให้เปลี่ยน
ใช่ ใช่
มันจะได้จบ ของใหม่เข้ามา ดูอีกคอมเมนต์นึงครับที่อู่รับประกันไหมครับ อะไหล่ไม่หายอะไหล่ไม่สับ เห็นหลายอู่เป็นข่าวนะครับต้องบอกกันเลยครับว่าในการทำของเรานะครับ รถในการรื้อทุกอย่างเนี่ยเราจะมีการเก็บนะครับเก็บรักษาไว้อย่างดีครับแล้วเราก็จะมีกล่องเก็บของมีทุกอย่างครับแต่ในเรื่องการรับประกันในเรื่องของหายหรือว่าในเรื่องสินค้าที่เสียหายเนี่ยผมบอกเลยว่า เรามีการรับประกันอย่างแน่นอนนะครับก็ น่าจะตอบคอมเมนต์นี้ไปได้ดีนะครับอยากปรึกษา
อยากปรึกษาครับว่ารถเกิดอุบัติเหตุหนักมาแล้ว
ภายในรถหลวมหมด
แล้วรวมหมดควรจะยกหัวเก๋งใหม่หรือมีวิธีแบบไหน
ไอ้คำว่าหลวมเนี่ยหลวมของเขาอะและยิ่งระบุว่าภายในด้วยเนี่ย
อาจจะมีพวกอันนี้ว่าอาจจะแบบถอดแล้วมันอาจจะมีแบบมี
ผม กิ๊บเกิบมันหัก
กิฟมันอาจจะหายไม่ครบอะไรพวกนี้มากกว่า
ใช่ กิ๊บมันอาจจะหัก
อืม
แนะนำควรวิธีแนะนำควรยกบัวเก๋งทำวิธีนี้หรือไม่
อืม
ต้องบอกว่าวิธีนี้มันไม่ได้เป็นวิธีการแก้ปัญหาด้วยนะในการทำ 100% เนี่ย
ไม่ใช่ภายในมันเป็นสีและตัวถัง
ใช่
อ่า
ถ้าวิธีนี้นะครับผมแนะนำครับให้คุณพี่เปลี่ยนอะไหล่ภายในใหม่
ใช่หรือว่าชิ้นไหนที่มันแตกที่ไหนหูยึดจุดยึดที่มันขาดไปเนี่ย
เบิกพวก ใช่
เปลี่ยนใหม่
แนะนำให้เปลี่ยนใหม่ครับมันจะได้อุปกรณ์ที่มันดีแล้วก็ในเรื่องการหลวมเนี่ยมันจะได้หมดปัญหาไป
ครับ ถูกต้อง
นะครับอันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่ง อีกข้อหนึ่งนะครับ
เอ๊ะนี่ ตาคุณเป็นอะไรอ่ะ มองเห็นไม่ชัดแค่อักเสบนิดหน่อย
เหมาะ กับคนที่คิดว่าจะใช้งานยาวๆไม่เหมาะกับคนที่ ทำแล้วเอาไปขายต่อคือคุณพี่เนี่ยเขาจะหมายความว่า
ทำแล้วเอาไปขายต่อ
ถ้าในการทำสีแบบ 100% แบบเราเนี่ย ไม่เหมาะไปขายต่อ
เป็นเรื่องธรรมดาของการ เป็นการของคนซื้อแล้วกันคนซื้อก็ต้องติก็ต้องต่อเป็นปกติครับเหมือนเราไปซื้อรถคนอื่นเนี่ยเราก็ต้องหาข้อติ
ใช่ ติ ติเพื่อต่อ
อ่า
ติเพื่อต่อแต่อันเนี้ยที่พี่ก็บอกว่าเพราะการถอดทุกชิ้นแบบนี้เต็นท์อาจจะมองว่าเป็นรถชนหนักแน่นอน
ใช่ครับ แต่ถ้าเต็นท์ที่เขาดูเป็นจริงๆ
ครับ
เขาก็จะดูตะเข็บรู้ครับ ว่าตะเข็บอันนี้เป็นตะเข็บเดิมถึงแม้จะเปลี่ยนสีแต่ถ้ารถเปลี่ยนสีแล้วออกเป็นแนวแต่งเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจได้อ่านะครับ
ก็จริงๆในข้อนี้ผมอาจจะในมุมมองผมนะครับ
อ่า
ผมมองว่าในการทำสีแบบนี้หรือว่าในการทำรถ restore ขึ้นมาใหม่เนี่ย ผมใช้คำว่ามันทำให้รถมีมูลค่าเพิ่มขึ้น
ใช่
นะครับ
ทำไมอ่ะพูดถึงทำไมไม่มองมุมกลับอ่ะว่าถึงเอาไปถึงสถานที่ขายที่ไหนก็ได้แล้วแต่เขาก็ต้องเอาไปทำอยู่ดี
ใช่
ทำไมเขาไม่เอามาเป็นข้อติมั้งอะทำไมเขาเอาเป็นข้อดีของเขาอ่ะ
ใช่
อันนี้เรามองในมุมกลับกันอ่า
มันไม่เหมือนกับการที่เอารถชนมาทำมันจะคนละอารมณ์กันนะครับอันนี้ต้องขอตอบคอมเมนต์นี้ก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับคนละลม ใช่ครับ
พี่อาจจะเข้าใจในมุมหนึ่งนะฮะ
มันไม่ผิดครับมันเป็นข้อสงสัยที่หลายๆคนอาจจะสงสัยแบบนี้ก็ได้
ใช่ ใช่ อันนี้คอมเมนต์นี้ก็ถือว่าตอบแล้วก็ ถือว่าเป็นคำถามที่ดีนะครับคำถามที่ดีเลย เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะมองในมุมนี้นะ
ใช่
คือรถรื้อหมดไม่จำเป็นต้องชนนะครับ
ถามว่าถ้าทำขนาดนี้บางคนเขาทำแบบนี้เขาผมว่าส่วนมากเลย
ครับ
เก็บ
เก็บ
ใช้ยาวๆคือแบบว่าอยากต้องการทำรถเก่าให้มันเป็นรถใหม่
ใช่
อันดับแรกนะครับหรือว่ารถที่เสื่อมสภาพแล้วรถที่แบบ
อ่า
อายุเยอะๆแล้วเนี่ยเอามาทำใหม่ restore ใหม่ให้มันดูแบบเป็นรถใหม่อีกครั้งนะกัน
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเป็นคำถามที่ดีนะครับ เป็นการตอบที่แบบว่าเราจะได้อธิบายในมุมมองแต่ละมุมมองด้วย
เครื่อง 5L เนี่ยใส่เทอร์โบอ่ะพังแน่จริงไหมครับ
จริงไหมมัน
อ่า อืม
ทั้งสองอย่างเลยเครื่อง 5L เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเป็นเครื่องตัวนอกเขาเรียกเป็นมันจะมีรหัสอยู่ตัวหนึ่งที่เป็น 2LT
ครับ
มันจะเป็น 2LT 2L Turbo เลย
อ่า
มันก็คือเครื่องบล็อกเดียวกับเครื่อง 5L เนี่ยแหละแต่ว่า 5L เนี่ยจะ CC เยอะกว่า
อืม
แต่ถามว่าทำให้พังก็ได้ทำไม่ให้พังก็ได้
อืม
ถ้าทำให้พังก็คืออาจจะบู๊เยอะๆอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็พังแต่ถ้าเราต้องการไม่ให้พังนะครับให้มัน เราก็ใช้บูทน้อยๆนะครับแล้วก็เซ็ตเทอร์โบดีๆพวกสายน้ำมันข้อต่ออะไรแต่ละที่เนี่ยทำให้มันสมบูรณ์ไม่มีรั่วไม่มีอะไรไม่มีซึม
อ่า อืม
มันก็ใช้ได้ยาวๆครับใน boost step แบบว่า standard ไม่เกิน10ปอนด์อย่างเงี้ย
อืม
วิ่งดีกว่าเดิมแต่ผมบอกว่าผมว่าไม่พังแน่นอนแต่เครื่องก็ต้องสมบูรณ์ด้วยนะ
ครับ
อย่างนี้ครับตอบเป็นแบบนี้ดีกว่า
ตอบเป็นทั้งสองอย่างเพราะว่าปัจจัยมันอยู่ที่
เป็นไปได้ทั้งสองอย่าง
ใช่อยู่ที่คนขับอยู่ที่รถอยู่ที่อุปกรณ์ด้วย
ใช่ ใช่ครับบางทีอาจจะใส่เทอร์โบเนี่ยไม่ใส่เทอร์โบไม่พังหรอกแต่ว่าหม้อน้ำรั่วอย่างเงี้ย
อ่ามันก็
กรองน้ำมันเครื่องไม่เคยเป็นน้ำมันเครื่องไม่เคยถ่ายอย่างเงี้ยพังแน่นอน
อ่า
ถ้ามีการตัดผุด้านในจะพ่นสียังไงครับ หรือว่าได้พ่นแค่ด้านเดียว
อืม
ในการตัดผุด้านในอันนี้ต้องบอกนะครับว่า ถ้าเป็นชิ้นที่มันมองเห็นซับนอกซับใน อย่างเช่นแผลตรงนี้ผุแล้วด้านในเรามองเห็นเนี่ยเราก็มีการเก็บสีทั้งนอกทั้งใน
ใช่
แต่ ชิ้นที่มันไม่สามารถเก็บได้ก็คือชิ้นบันได
ใช่ชิ้นพวกมีซับในอ่ะซับในคือเป็น2ชิ้นประกบหากัน
คือมือล้วงไม่ได้เนี่ย
มือดูไม่ได้
อย่างเงี้ยเนี่ย อาจจะเก็บไม่ได้แต่เราก็จะหารูครับอย่างเช่นบันไดเนี่ยมันจะมีรูระบายน้ำ
ใช่ อ่า
นะครับเราก็จะฉีด เขาเรียกว่าสีกันสนิมเข้าไปในรูแต่ถามว่า
อืม อืม
100% ไหมก็อาจจะไม่ได้ 100% นะครับเพราะว่า
ใช่แต่ก็ จะทำให้มันทั่วที่สุดให้มันเกิดสนิมน้อยที่สุด
ใช่ ใช่
ใช่
ถือว่ายืดอายุการใช้งานของลูกค้าก็ไปได้อีก step หนึ่ง
อ่า
ดีที่สุดคือการเปลี่ยน นะครับ
ถูกต้อง
ชิ้นงานที่ผุเนี่ยเราจะไม่ได้ตัดเป็นชิ้นๆนะครับเราจะแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนแต่ถ้าชิ้นไหนเปลี่ยนไม่ได้ก็ต้องยอมครับในเรื่องการตัดผุ
ถ้าตรงไหนมันเป็นสนิมแล้วเนี่ยผมว่าตรงอื่นมันต้องขึ้นด้วยแต่มันยังไม่โผล่ขึ้นมาให้เห็น
ใช
ในห่น้าชิ้นงานนั้นก็แล้วแต่ อะไรต่อพี่
คอมเมนต์นี้นะครับถามว่าใช้เวลาทำกี่เดือนครับ สเต็ป 100%
สเต็ป 100% ผมเริ่มต้นแบบนี้ดีกว่า ในขั้นตอนในการทำเนี่ย ใช้ระยะเวลากำหนดไว้ประมาณ3เดือน
ประมาณ3เดือน
แต่ แต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นมาตอนที่ว่าทำเสร็จแล้วมีการเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เนี่ย
ใช่
มันก็จะไหลไปเรื่อยๆใช
ก็อยู่กับเรากับลูกค้าด้วยว่าลูกค้า
่
เอาแบบไหน
อ่า
เอาต้องการแบบ รายละเอียดตรงไหนเพิ่ม
ใช่อยากแต่งเพิ่มอยากใส่อะไรเพิ่มเนี่ยมันก็จะมีการขยับในเรื่องเวลาไป
อ่า ใช่ใช่เอาคร่าวๆแล้วกันครับ
ใช่คร่าวๆประมาณ 3 เดือน
ประมาณ 3 เดือน ใช่
คอมเมนต์นี้ถามว่า แลกเกอร์4:1กับแลกเกอร์2:1ตัวไหนเงาฉ่ำกว่ากันครับ
สเกอร์41กับ21นะฮะ21ต้องเงากว่า
ใช่อ่ะอธิบายก่อน
นะครับ
C1 คืออะไร
41คืออัตราส่วน41
อันนี้คือมันเป็นอัตราส่วนอะนะ4:1เป็นระบบเขาเรียกว่าอะไรเป็น
กึ่งแห้ง
กึ่งแห้งช้า
กึ่งแห้งช้ากึ่งแห้งช้า
ถ้าเป็น2:1คือเขาเรียก 2K
ใช่
คือ 2K คือแห้งช้าเต็มระบบ
อันระบบเนี้ยถามว่าอันไหนดีกว่ากัน อย่างน้อยๆก็ต้อง 2K ครับดีกว่าแน่นอน 21ดีกว่าแน่นอน
ใช่ใช่
คอมเมนต์นี้ถามว่างานประกันชั้นหนึ่งรับไหมครับ
งานประกันชั้นหนึ่งรับครับของเรานะครับจะรับอยู่ประมาณ26ประกันภัยนะครับถ้าลูกค้าอยากดูนะครับไปดูตามหน้าเพจเลยครับแล้วก็ข้อที่2ที่ถามว่าถ้าลูกค้าอยากเพิ่มส่วนต่างในการทำ นะครับอย่างเช่นทำนอกในเหมือนเคลมประกันมาเสียส่วนต่างเพิ่มเนี่ย จะเพิ่มส่วนต่างอยู่ที่ 12,000 บาทในการเปลี่ยนสี
อืม
ถ้าลูกค้าทำห้องเครื่องนะครับอยู่ 5,000 บาทแต่ณที่นี้นี่แนะนำว่าต้องยกเครื่องออก
ใช่
เพราะว่าเราจะไม่มีการตลบสายไฟทำเราจะไม่เอาแบบกระดาษมาปิดแล้วพ่นเราไม่ทำ นะครับก็จะมีคำถามแบบที่บอกว่า ยกเครื่องแล้วเนี่ย ค่ายกเครื่องกับค่าทำสีเนี่ยค่ายกเครื่องแพงกว่าแน่นอนครับเพราะว่ามันมีการยกเข้ายกออก
อืม ใช่
อันนี้ก็จะคำตอบแบบนี้ดีกว่า
อยากได้สี200%ทำได้ไหมครับ
อ๋อ
200%เหรอถ้าอยากได้ก็ทำได้
สี 200%เนี่ยน่าจะเป็นคำถามที่เกินเขาเรียกว่าของเราทำอยู่ 100% นะครับแต่ลูกค้าอยากแบบอารมณ์แบบติดตลกแล้วกันเนาะ
<laughs> อ่า
200% ก็จริงๆต้องบอกว่ามันก็จบที่ 100% แล้วครับทำให้หมดแล้วทั้งคันแล้ว
ใช่
แล้วถ้าทำสีแบบทำภายนอกอะครับใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ทำภายนอกเป็นรถ standard รถบ้านรถบ้านๆนะครับทำสีรอบนอกก็อยู่ประมาณ10วัน 7-10 วันครับ
รถที่ไม่มีชนนะ
อ่า
step นี้
ใช่ครับ
ถ้ารถที่ทำสีเดิมกับเปลี่ยนสีเนี่ยราคาต่างกันไหมครับ
รถสีเดิมกับรถเปลี่ยนสีราคาต่างกันครับ มันจะต่างกันอยู่ที่ประมาณ10,000 บาท ถ้ารถสีเดิมทำเงินสดนะครับอยู่ประมาณ 30,000 นะครับรถเปลี่ยนสีนะครับในไซส์เดียวกันเพิ่มอีก 10,000 บาทก็อาจจะเป็นประมาณ 40,000 บาทอันนี้แล้วแต่ไซส์รถ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขึ้นอยู่กับสภาพรถด้วยรถแต่ละคันสภาพไม่เหมือนกันนะครับแนะนำว่าเอารถเข้ามาตีราคาครับแล้วก็มาคุยแล้วก็มาจองคิวกันถึงจะดีที่สุดบางคนอาจจะแค่บอกรุ่นนะฮะแต่ไม่ได้เห็นรถสภาพเนี่ย
ใช่
บางทีมาเจอสภาพแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โห รับไม่ได้เลยอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยนี้ด้วยฮะ
เจาะจมูกเสริมดั้งแบบ ไทเกอร์เท่าไหร่ครับ
เจาะจมูกเสริมดั้งถ้าเป็นรถไทเกอร์นะครับพร้อมอะไหล่เจาะพร้อมทำสีนะครับอยู่ 5,500 นะครับใช้ระยะเวลาประมาณ1วันแต่มาเช้าๆ
ใช่
นะครับ
ที่อู่ซ่อมด่วนได้ไหมครับ
ในการซ่อมด่วนของเรานะครับ วันหนึ่งเนี่ย ชิ้นแผลชิ้นที่เป็นแผลเนี่ย3ชิ้น นะครับ3ชิ้น
แผลเบาแผลเบาคือรอยขีดข่วน
แผลเบา
ไม่แตกไม่ฉีก
ไม่หัก
ไม่หักนะครับอันเนี้ย
ถ้าบอกไม่แตกไม่ฉีกไม่เป็นรอยทำที่อะไร
นั่นเป็นรอยก็เป็นรอยขีดข่วนไง รอยขีดข่วนก็วันเดียวเราสามารถรับจบได้ ไม่เกินสัก1 ถึง 3 ชิ้นนะเขาเรียกในแผลเบา
ครับ
รับจบครับวันเดียวมาเช้าๆครับมา8 โมง5 โมง
ที่อู่รับทำช่วงล่างด้วยเหรอครับ
ช่วงล่างรับทำไหมรับครับแต่ก็ให้โทรนัดจองคิวหน่อย ว่าอยากทำประมาณไหน อะไรยังไง
ทำช่วงล่างเนี่ยเราอาจ
มันมีหลายแบบอะ
จะทำใน step เดิมหรือเปลี่ยนโช้คยก2พวกเนี้ย
พวกนั้นถ้าอย่างนี้ได้เลยแต่ถ้าทำช่วงล่างพวกเช็คลูกหมากเช็คอะไรอย่างนี้ก็รับอยู่นะครับแต่ถ้าเราคิวยังไม่ติดอะไรก็รับได้เลย
ได้อยู่ ใช่
ตัวนี้
ร้านเปิดทุกวันไหมครับ
เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับเปิด8 โมงนะครับเลิกปิด5 โมงเย็น ครับผม
ถ้าจะเอารถเข้ามาทำสีอะครับต้องติดต่ออะไรยังไงบ้างครับ
จริงๆถ้า เอาแบบสะดวกที่สุดเลยนะครับผมแนะนำครับ ขับรถเข้ามานะครับแล้วก็มาประเมิน เขาเรียกประเมินแผลหน้างานนะครับ
อืม
เพราะว่ารถแต่ละคันเนี่ยมันมีการชนมาหรือมีการขูดขีดมาเนี่ย แผลหน้างานเนี่ยเราจะประเมินวันให้ได้ ถ้ามันเสียหายจนถึงขนาดต้องเปลี่ยนอะไหล่เราจะเบิกอะไหล่ก่อนนะครับเราไม่แนะนำให้ลูกค้าเอารถมาจอดทิ้งแล้วรออะไหล่
ใช่
เพราะว่าในการเอารถมาจอดทิ้งแล้วรออะไหล่เนี่ยมันก็จะบวกกับวันที่ลูกค้าต้องมานั่งรออะไหล่มันจะเสียเวลา นะครับแนะนำว่าเอารถเข้ามาติดต่อนะครับหรือว่าอยากโทรมาสอบถามก่อนก็โทรมาทางหน้าเพจได้เลย หรือติดต่อมาทางเพจทางเพจก็จะมีไลน์นะครับมีไลน์ขึ้นให้ แต่ทางที่ดีที่สุดขับรถเข้ามาครับมาทำเรื่องเบิกอะไหล่ก่อน ถึงจะดีที่สุด
คอมเมนต์นี้ก็ถามว่ารับขัดสีเคลือบแก้วไหมครับ แล้วราคาประมาณเท่าไหร่
อืม
ของเรานะครับรับนะครับแต่ของเราเนี่ยจะเป็นการเคลือบเซรามิก
ใช่
นะครับเราใช้น้ำยาในการเคลือบเนี่ยใช้เป็นของนาโนเล็ก นะครับจะเป็นการเคลือบเซรามิกและแต่ rate ราคาเริ่มต้นรถไซส์เล็กนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 12,000 ไปจบที่รถไซส์ใหญ่อยู่ที่
12,000
18,000 นะครับ
อืม
ของเราจะมีการรับประกันในการเคลือบเนี่ยตั้งแต่วันที่ทำเนี่ยจนเสร็จออกไปเนี่ยรับประกัน1ปี ใน1ปีนี้เราจะมีการ service ฟรี3ครั้งนะครับ service ฟรี3ครั้งเนี่ยหมายถึงว่าในช่วงระยะเวลา3เดือนเนี่ยลูกค้าเข้ามาเนี่ยเราจะมีการลูบดินน้ำมันแล้วก็ลงน้ำยาเก็บงานให้ใหม่นะครับ ชิ้นที่เคลือบเซรามิกไปแล้วมันหายไปเนี่ยเราก็จะมีการเติมให้
ใช่
ฝากตรวจสภาพตอนรถเสร็จได้ไหมครับ
ได้เลยได้เลยครับอันนี้ที่อู่เราเนี่ยมีบริการตรวจตลอนะครับ ก็ มีสำเนามารถถูกต้อง เราก็ตรวจให้ได้เลยครับ
แล้วก็
พร้อมต่อทะเบียน
เออ
พร้อมต่อทะเบียนมีบริการต่อทะเบียน
แล้วก็ต่อทะเบียนทำประกัน
อ่า ใช่ มีบริการทำประกันด้วยประเภท1
ทำประกัน
2และ3 3บวกก็มี
อ่า
อ่า
ยันถึงประเภท5
ใช่
อืม
มีทุกประเภทครับ
ถามว่าถ้าซ่อมสีด่วนอ่ะ1วันเสร็จแล้วแลกเกอร์มันจะแห้งเหรอครับ
อืม
อืมอ่ะตอบเลยอันนี้
เป็นคำถามที่ดีนะครับคำถามนี้
ใช่
เราจะตอบนะครับก็คือว่าเรามีห้องพ่นทั้งหมด3ห้อง
ใช่
นะครับห้องพ่นสีของเราได้มาตรฐานฮะเป็นบริษัทแม็กเวล
ถูกต้อง
นะครับ ในการพ่นของเราเนี่ยมันจะมีการพ่นในห้องอบเนี่ยหมายถึงว่ามันจะมีการอบอินฟราเรดนะครับในการพ่นของเราเนี่ยเราจะไม่ได้อิงอยู่กับ
ถูกต้องครับ สภาพอากาศ
แดด ไม่ได้อิงอยู่กับสภาพอากาศเราอิงอยู่กับอุณหภูมิในห้องพ่นเลย
ถูกต้อง
นี่แหละคือข้อดีครับจะพ่นวันที่ฝนตกวันที่แดดออก
ได้หมด
นะฮะยกเว้นอย่างเดียววันที่ช่างไม่มาเนี่ยพ่นไม่ได้
ถูกต้องวันที่ไฟดับอ่ะไม่ได้
ใช่ นะครับ
อันนั้นอุบิเหตุจริง
นั่นแหละก็ถือว่า ในเรื่องงานซ่อมด่วนเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ
ผมมาจากสระบุรีถ้าซ่อมด่วนเนี่ย ให้ผมไปรอที่ไหนครับหรือว่าต้องไปเปิด
โอ้คำถามนี้ดีมากเลยถ้าเป็นผมนะมีเวลา1วันนะ ทำยังไง
ๆมันนอนรอแล้ว
ผมไปเปิดโรงแรมนอนรอแล้วครับ
<laughs> แต่ไม่ต้องกลัวครับว่าที่บริษัทเราเนี่ยมีห้องรับรองลูกค้านะครับ
อืม
เป็นห้องแอร์
ใช่
ครับนั่งสบายๆครับเซเว่นอยู่ใกล้
อืม อ่า
นะครับร้านกาแฟอยู่ใกล้นะครับอยากได้อะไร
อ่า แหล่งที่ท่องเที่ยวที่ดังๆอยู่ใกล้ครับอยู่ใกล้ที่นี่ครับแนะนำครับถ้าลูกค้ามาแล้วแบบมาพาลูกพาแฟนมานะครับอยากไปเที่ยวหรือว่าอยากอะไรเนี่ยเราจะนัดรับรถให้ก็คือเราสามารถ
แป๊บเดียวครับ อ่า ใช่ครับ
พาไปส่ง
อืม
นะครับพาไปส่งตามสถานที่ที่เที่ยวได้นะครับถึงเวลารถเสร็จเราก็จะไปรับบริการมานะครับ
ใช่ ใช่
ยกเว้นอย่างเดียวครับ ไปส่งที่โรงแรมไม่ได้นะครับแนะนำว่าอาจจะต้องหาเพื่อนมารับไปนะครับ
อยากได้วีโก้ขับสี่อีกพี่จะทำขายอีกไหมครับ
อ๋อ
อันนี้ทางถนัดครับอันนี้ทางถนัดคือรถทุกคันเนี่ยคือเราก็ไม่ได้แบบเป็นพ่อค้าเนอะ
ครับ
เราทำ เที่ยวเราด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากได้ step แบบที่เราทำนะครับแบบ ที่เราทำเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อ่า
อันนี้เราก็มีอยู่เรื่อยๆครับหรือว่าติดตามหน้าเพจได้เลยครับพวกรถขับ4นะครับทั้งหลายนะครับเราก็ทำออกไปเรื่อยๆนะครับใครถูกใจก็ทักมาหาเราครับมาลองขับก่อนได้เลยมีพร้อมครับ
ตอนนี้พี่มีรถที่ปั้นอยู่สวยๆรุ่นอะไรบ้างครับ อยากจะดูไว้สักคัน
ก็ผมขออวดก่อนเลยเดี๋ยวอวด
ป้ายยาหน่อย
ผมอวดวีโก้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีวีโก้ปี 05 นะครับคันนี้เป็นวีโก้
05
05 4 Wheel
อ่า
สีใหม่ยางใหม่ช่วงล่างใหม่ภายในใหม่นะฮะ
ใช่
ก็อาจจะเปิดราคาอยู่ที่ประมาณ 3 กลางๆ นะครับอันนี้
ใช่ พร้อมขับเที่ยวอ่ะ
พร้อมเที่ยวได้เลย
เพราะรถทุกคันนี้เราขับใช้งานจริง
ใช่ครับทุกวันเลย
อ่า
แล้วก็อีกคันหนึ่ง
เป็น Fortuner คันนี้เป็นปี 08 สีดำนะครับแล้วก็ตัวเขาเรียกว่าตัว TRD แท้ครับตัวนี้ ยางใหม่นะครับสีคันนี้เป็นค่อนข้างสีเดิมเก็บเป็นบางชิ้นนะครับ
ครับ
แต่ถ้าอยากได้สีแบบใหม่รอบคันก็ จัดให้ได้ครับแต่เราให้ดูสภาพแบบว่าคลีนๆก่อนสภาพแบบเดิมๆก่อนคันนี้บอกเลยว่า TRD คันนี้หายากครับครับ
ราคา
ราคาคันนี้4บอกว่า4ปลายๆแล้วกัน
4 ไปปลาย
คุ้มค่าแน่นอนถ้าซื้อไปทำเองผมว่า มาดูคันนี้ก่อนไม่ผิดหวังครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับคอมเมนต์ที่พี่ๆได้ถามมาเรื่อยๆนะครับทุกคอมเมนต์เรายินดีตอบนะครับเราอาจจะไม่ได้ตอบในเพจแต่เราอาจจะมาตอบใน YouTube ให้ฟังละกัน
ใช่
นะครับแล้วก็ถ้าพี่ๆชอบในการทำคลิปแบบนี้ทำคลิปคอมเมนต์ตอบแบบนี้นะครับก็คอมเมนต์มาเลยครับอยากให้เราตอบคอมเมนต์เรื่องไหนอะไรยังไงเนี่ยสะสมมาครับเดี๋ยวเราจะมารวมๆทีเดียวนะฮะ
ถามมาเยอะๆเลยครับ
ก็ฝากนะครับสำหรับคนที่สนใจในการทำสีในการทำช่วงล่างนะครับตั้งแต่ล้อแม็กยางจัดช่วงล่างยกสูงโหลดเตี้ย แต่โหลดเตี้ยถนัดไหม
โหลดเตี้ยเนี่ยก็ทำได้
ทำได้แต่ไม่อินยังไม่อินไม่อินไม่อิน
แต่เรา ไม่อินยังไม่อินคือเราถนัดแบบสไตล์แบบ ออฟโรดในเมืองออฟโรดเที่ยวป่า
ยกสูง
นะครับหรือว่าจะ step hardcore เลยก็คุยกันอีกทีนึง
ก็ฝากนะครับสำหรับคนที่สนใจฝากเบอร์โทรผมนะครับ 0841441991 นะครับ
ครับ 0919156545 ครับผม
แล้วก็ช่องทางเพจนะครับ JAAF Body Shop นะครับแล้วก็ใน TikTok ก็ฝากกดติดตามกด เขาเรียกว่าอะไรนะ TikTok เขาเรียกว่าอะไรพี่ กดติดตามนะ
กดติดตามครับพี่
กดติดตามนั่นแหละเราจะมีอะไรดีๆเด็ดๆมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับวันนี้เราสองคนขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ